สวยตีนแตกครับ ร่วง โคตรตึงคนดู สวย เอาเว้ยเอาเว้ย เหลือต้มอึ่งให้เธอฉันยังเก็บต้มอึ่งให้เธอ เหลือต้มอึ่งให้เธอฉันยังคงเหลือต้มอึ่งให้เธอ <laughs> วันนี้รุ่นอเมริกาดีรุ่นนูไปดีรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Call of Duty Warzone Mobile ใน patch 3.6.1 นะทุกผู้ชมนะเป็นอัปเดตมาใหม่ในซีซั่น4นะครับประจำเดือนมิถุนายนเลยนะทุกผู้ชมนะก็มีมาในส่วนของอีเวนต์ร้านค้านะครับนี่ นะครับ Desert Echo นะท่านผู้ชมนะแล้วก็ในส่วนของ Battle Pass มาใหม่ซีซั่น4นะครับมีปืนมาใหม่นะ2ปืนนะท่านผู้ชมนะไอ้3ปืนนะครับท่านผู้ชมนะอยู่ใน ร้านค้าคลังแสงนะมี Gladiator บาว27นะท่านผู้ชมนะแล้วก็ในส่วนของใน Battle Pass นะ มีปืนมาใหม่นี่ตัวนี้นะครับนี่โคตรเท่โคตรตึงนะฮะซูเปริ46นะท่านผู้ชมนะใน Battle Pass นะครับแล้วก็ อีกปืนหนึ่งนะ จำไม่ได้ว่ามันอยู่ไหนวะมันอยู่ส่วนไหนสักที่นี่แหละคนดูนะจำชื่อไม่ได้นะครับเนาะแล้วก็มีในส่วนของการปรับกราฟิกนะตรงนี้นะครับปรับมาแบบว่ากำหนดเองได้หมดแล้วนะ จะปรับ FPS ก็ได้ปรับกราฟิกยังไงก็ได้แล้วมี preset มาให้เลือกนะครับท่านผู้ชมนะอ้าวโคตรเท่โคตรตึงแล้วก็โหมดใหม่ นะครับด่าน Hardpoint นะท่านผู้ชมนะด่าน Hardpoint อยู่ใน Cache 24/7 กับในส่วนของ Royale สายช็อปนะเดี๋ยวผมจะไปเล่นในส่วนของ Cache 24/7 ให้ดูเลยนะครับคนดูไปคนดูโคตรเท่โคตรตึงเนี่ย มาเว้ยมาเว้ยคนดูวู้ฮู้ สลับอุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหโคตรนัว <laughs> พี่กันนัวโพด เอาเว้ยมาดิ2 Hardpoint ครับคนดู สวย สวย Richman Shop No 1เรื่องเติมเกมเปิดให้เติมแล้วเกม Call of Duty Warzone Mobile ในราคาประหยัดและถูกสุดๆ แอดไลน์ Richman Shop X อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะหรือจะเติมเกมอื่นๆในเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการบัตรเติมเกมคุ้มๆรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันทีพร้อมบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง10 เดือนตลอด24 ชั่วโมงเติมถูกเติมง่ายเติมไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น มาดิมาดิ เหลือทีหนึ่งให้เธอ ฉันยังเก็บทีหนึ่งให้เธอ เอาว่ะ ลงครับวู้ฮู้ แปะ <laughs> ลืมดู นี่ผมเอา MK2 มาเลยนะมาเล่นเก็บเวลนะคนดู อยู่ไหนกันหมดครับเนี่ย เฮ้ยไม่ตาย <laughs> กูจะรู้อ่ะปืน อะไรวันนี้ <laughs> ไปเว้ยไปเว้ยคนดู MK2 โนตึงนะครับ ลุยลุย สวยเก็บหนึ่งครับ โอ้ยกำลังจะโชว์ตึงเลยคนดูจบเกมแล้ว <laughs> อันนี้มัน map Hardpoint นะท่านผู้ชมนะที่บอกว่ามีใน Call of Duty Mobile นะครับเนาะ แล้วก็ patch นี้รู้สึกว่าเย็นขึ้นนะท่านผู้ชมนะเย็นขึ้นนะครับแล้วก็ลื่นด้วยนะ iOS ตอนนี้เขาแก้แล้วนะโว้เราได้ death cam นี่ว่าเขาตึงตึงจัดตึงเปี้ย มาเว้ยมาเว้ยล็อกวูดโนตรึงครับเอาดิวู้ฮู้อันนี้พี่ปั๊บปุ่มเล่นใหม่มันพิ้วกว่าเดิมนะคนดูนะนี่ เหลือต้มอึ่งให้เธอฉันยังเก็บต้มอึ่งให้เธอมาดิ <laughs> มาเลยครับน้องอุ้ยลืมไปเลยว่าเราต้องปรับไอ้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเฮ้ยยุ่งยากกับการปรับ Air Trigger อีกเลยนะคนดูนะ นี่ โอเค ไปลุย เฮ้ย ร่วง โคตรตึงคนดู อุ้ยโหระเบิดโหระเบิดโคตรนวลตรงนี้ สวยเก็บสองครับ เฮ้ย เอาเดี๋ยวคนดูอุ้ยโอ้โหสไน โว้ กำลังนัวเลยนะ กำลังวิ่งพิวๆนัวๆเลย60 เฟรมบางคนดู ขึ้น100ได้เลยนะเนี่ย สวยหัวแตก ตึงจัด ผมบอกเลยนะว่าไอ้เจ้าปืนนี้โคตรพิ้วอ่ะ โอ้ แต่ว่ามันต้องยิง2นัดนะครับมันเป็น marksman นะท่านผู้ชมนะ อุ้ยไม่ตาย โดนคือกันนะนี่โดนคือกันนะนี่ มาดิมาดิเฮ้ย สวยตีนแตกครับ รับไปเถอะไอ้หนุ่ม เย้ ว่าเตะระเบิดไม่ค่อยติดว่ะคนดูนะ บอกเลย เอาเว้ย โว้ยกำลังจะเข้าไปดันเลยนะคนดูเมื่อกี้นี้ แต่ระเบิดไม่ค่อยติดว่าคนดูขอแบบปรับตั้งค่าแป๊บหนึ่งนะครับ ตรงนี้ละกันนี่ ระเบิดนะครับ Battle Royale โอเค ย้ายมามุมนี้นะครับผม กดไม่ค่อยติดอะ โอเค นี่น่าจะพิ้วขึ้นนะครับคนดูนะ ต้องปรับตัวนะครับ อันนี้ผมฝึกจนชินแล้วนะคนดูนะ สวย เอาเว้ยเอาเว้ยเฮ้ย เอาดิเอาดิ ตึงจัดตึงจัดคนดู มันเห็นคนแวบๆสวยเพื่อนโอ้เพื่อนเราสไนโคตรตึง ว้า มาดิมาดิ ไม่ตาย <laughs> ไม่แม่นเลยอ่ะแบบไม่ขึ้นสโคปอ่ะคนดูนะ ร่วง สวยได้อยู่ได้อยู่คนดูต้องเข้าระยะใกล้นะอุ้ย สวย เอาเว้ยเอาเว้ย เหลือต้มอึ่งให้เธอฉันยังเก็บต้มอึ่งให้เธอ เฮ้ย งงนี่ยิงไม่โดนได้ไงวะ ต้องใส่คูณ2มาดิ นานี้กะ ปืนใครอ่ะ เออ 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 <laughs> จะเทคดาวมันตั้งหน่อยนะคนดูนะ สวย โอ้ฮอฮอ ไปไหนวะเมื่อกี้ เฮ้ยไม่ตายงงนะ คนดูโอ้โหนี่มันช่วยไว้ล้วนๆเลยนะ What the heck กูจะรู้อ่ะ เฮ้ยมันรัว สวย โดดครับ ชิวจัดชิวจัด ผิวๆฮะคนดู เฮ้ยไม่ตายได้ไง หากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูกการันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง 400,000 คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire PUBG Mobile ROV Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant Age Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact LOL Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนันและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมายเติมเกมแบบคุ้มๆสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมหากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆไปติดตามกันได้ที่ www.richmanshop หรือ Facebook Richman Shop Line @richmanshop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop โอ้โหไอ้นี่สองรอบแล้วคนดูกับผมเนี่ย กูจะรู้อ่ะ มาดิEnemy down มาคนดูโอ้ยังผิวว่าบอกเลย ยิงไม่โดนครับยิงลมคมกิฟ สวย ว้า เฮ้ยชนะเฉยว่าอะไรมา โคตรีโคตรึงอ่ะ เหลือทีหนึ่งอ้าวเอาอีกแล้วเดดแคมตึงๆ ย่าเฮ้ยโคตีโคตึง นี่โอ้ได้ที่สองนะท่านผู้ชมนะโอเค เฮ้ยโหดอยู่คนดูไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดาบอกเลยหล่อเลยกระเทยบอง เล่นอีกครั้งนะครับโหมดเดิมโหมดเดิม เฮ้ยเอาเมนูกับเมนูรักก่อนนะครับผมจะไปเปลี่ยน scope นิดนึงนะผมว่า scope มันอันนี้เกินไปว่ะคนดูเดี๋ยวเปลี่ยนก่อน Multiplayer นี่โอเค อันไหนนะ ไม่ใช่อันนี้โอเคนี่ Lockwood นะครับ optic เดี๋ยวผมขอเปลี่ยน 2.5 นี่มันน่าจะนั่นไปว่ะ ต้องเอาสัก4นะ ความเร็วในการยิงผ่านศูนย์นี่คูณ4นี่ โอ้อันนี้ลดน้อยกว่าว่ะอ่ะอันนี้แหละคนดูนะ มาเว้ยมาเว้ยไปลุยนะท่านผู้ชมนะ มาเว้ยมาเว้ย อ้าว กดเปลี่ยนปืนไปแล้วนะนี่ ไปครับโยนระเบิดเข้าไปก่อน เฮ้ย 1 2 3อุ้ยเอ้าไม่ตาย ไม่ตายหรือไม่โดนฮะถามก่อน <laughs> ไม่โดนนั่นนะ โอ้ลิงมันจะยิงไวกว่านี่มาอย่างงี้ เย่ โอ้ วัดได้ฮิก อู้ มันเฮ้ยทำไมยิงไม่ตายวะเอ้า งง กูจะรู้อ่ะ สวย สวย เอาเว้ยเอาเว้ย สวยครับสวยครับ โอ้ยิงไม่ค่อยอยากจะตายนะ ผมว่าล็อกบูทมันเบาไปนะถ้ามันมีกระสุนเพิ่มความแรงแน่เนี่ยเอาเลยนะนี่พูดเลย <laughs> โอ้นี่ก็แม่นโพดมันมีปืนนี่หว่ามันมีปืนดักลิงนี่หว่านี่ สวยแตก สวยแตก โอ้ล็อกบูทก็โหดนะคนดูนะถ้ายิงถ้าลิงดีๆนะถ้าไม่ใช่สายบูนี่ได้อยู่ โอ้ โอ้ฮอ มีฮอนะนี่คนดู นั่นไงเห็นแล้ว โอ้ มันก็เหลี่ยมโพดขนาดนี้ยังต้องใช้ฮอเนาะ ว้า <laughs> ล็อกวุดคู่กูจะรู้อ่ะ ยิง เอาดิ มาดิ อุ้ยเกือบไปแล้วนะน้องโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวเกม Call of Duty Warzone Mobile ในแพท 3.6.1 เนี่ยอย่าลืมไปอัปเดตกันด้วยนะครับนะสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า โคตรึงร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย